สวัสดีค่ะ ก้อยค่ะ ที่ปรึกษาการขายรถยนต์มือ2 Summit Honda Used Car สาขาพัฒนาการนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำรถ Honda Jazz 1.5 RS นะคะ ปี 2018 นะคะ เดี๋ยวก้อยจะพามาดูรายละเอียดรอบๆคันของรถคันนี้กันเลยค่ะ ค่ะ รถคันนี้นะคะ เป็นรุ่นท็อป 1.5 RS นะคะ มีชุดแต่ง RS รอบๆคันนะคะ รถคันนี้นะคะ ผ่านการปรับสภาพนะคะ ผ่านทางศูนย์บริการของทางโชว์รูมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รถพร้อมใช้งานค่ะ ภายในนะคะ ภายในของรถคันนี้นะคะ สะอาดค่ะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างค่ะ สามารถนั่งสบายได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องสัมภาระด้านท้ายกันนะคะ ห้องสัมภาระด้านท้ายนะคะ สามารถปรับพับเบาะราบนะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการบรรทุกสิ่งของนะคะ ได้เพิ่มอีกค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ก้อยพามาชมรถคันนี้แล้วนะคะ รถคันนี้นะคะ ได้ทั้งไมล์น้อยแล้วก็ปีใหม่นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหารถอเนกประสงค์ 5 ประตูนะคะ ก็ขอแนะนำรถคันนี้เลยนะคะ รถคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 567,000 บาทนะคะ และยังมีแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 2.79% หรือเลือกผ่อนนานได้สูงสุด 84 งวดนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจก็สามารถสอบถามมาอย่างก้อยได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 087-564-1059 นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก้อยก็ขอจบการแนะนำรถสวยๆแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ